สำหรับบทนี้นะครับเราก็จะมารู้จักส่วนต่างๆของโปรแกรม Adobe Premiere กัน ส่วนแรกก็คือเมนูบาร์ ซึ่งอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ที่เก็บรวบรวมคำสั่งต่างๆของโปรแกรม Adobe Premiere เอาไว้ ถัดมาก็จะเป็นหน้าต่างโปรเจกต์นะครับ ซึ่งหน้าต่างโปรเจกต์นี้ก็จะเป็นที่รวบรวมคลิปวิดีโอ ภาพและเสียงเอาไว้ พร้อมทั้งแสดงชื่อของโปรเจกต์ที่เราได้ตั้งเอาไว้ตอนต้นนะครับ นั่นก็คือ Test หนึ่ง เมื่อเราทำการคลิกไปที่คลิปวิดีโอ ภาพหรือว่าเสียง ในส่วนของหน้าต่างโปรเจกต์ก็จะแสดงออกมาผ่านทางหน้าจอของหน้าต่างโปรเจกต์นั่นเอง นอกจากนี้แล้วเรายังสามารถคลิกที่ปุ่ม Play เพื่อทำการแสดงภาพได้อีกด้วย
แม่ยิ้มน้อยลงนิดนึง ไม่ต้องหันมองกล้องนะ มองกันไปเอง
เมื่อเราคลิกที่ปุ่ม Play ครั้งก็จะเป็นการหยุดภาพที่ได้แสดงเอาไว้ ถัดมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งต่างๆ เกี่ยวกับหน้าต่างโปรเจกต์ เช่นเราคลิกไปที่ Icon View ก็จะเป็นการแสดงภาพไอคอนขึ้นมานะครับ แล้วก็ List View ก็จะแสดงเป็นแบบ List รายการขึ้นมา นอกจากนี้แล้วยังมีฟังก์ชันในการค้นหา ในกรณีที่เรานำ Footage เข้ามาจำนวนมากๆนะครับ เราก็สามารถที่จะค้นหาได้ผ่านทางฟังก์ชันตัวนี้ ถัดมานะครับก็คือ New Bin สำหรับใช้ในการสร้างโฟลเดอร์ เพื่อที่ว่าเรานั้นจะได้จัดเก็บเป็นหมวดหมู่ เช่น คลิปวิดีโอเอาไว้โฟลเดอร์หนึ่ง คลิปเสียงไว้ในโฟลเดอร์หนึ่ง แล้วก็ภาพต่างๆไว้ในอีกโฟลเดอร์หนึ่ง เราสามารถทำได้โดยการคลิกแล้วก็ลากคลิปวิดีโอนะครับไปไว้ในโฟลเดอร์ที่เราได้ทำการสร้างขึ้น จากนั้นผมก็ทำการเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์เป็นวิดีโอและทำการจัดเก็บไว้อย่างเป็นระบบ ถัดมานะครับก็จะเป็นถังขยะใช้สำหรับลบสิ่งที่เราไม่ต้องการนะครับในหน้าต่างโปรเจกต์โดยเราสามารถทำได้นะครับโดยการเลือกไปที่คลิปหรือว่าโฟลเดอร์ที่เราไม่ต้องการ จากนั้นก็คลิกไปที่โฟลเดอร์ถังขยะ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถลบสิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปได้แล้วครับ คำสั่งถัดมาที่น่าสนใจนั้นก็คือ new item เมื่อเราคลิกไปแล้วนะครับ ก็จะมีรูปแบบของคำสั่งต่างๆ มากมาย ซึ่งต่อไปเราจะทำการศึกษาเกี่ยวกับ new item ตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะมาใช้ในการสร้างงานที่มีประโยชน์กัน จากหน้าต่างโปรเจกต์เราก็จะย้ายมาดูในส่วนหน้าต่างที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือหน้าต่างมอนิเตอร์ ซึ่งในส่วนของหน้าต่างมอนิเตอร์นั้นก็จะครอบคลุม สอง หน้าต่างด้วยกัน โดยหน้าต่างแรกด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างสำหรับแสดงภาพต้นฉบับ ส่วนหน้าต่างทางด้านขวาก็จะเป็นหน้าต่างในการแสดงผลลัพธ์ ซึ่งจะอ้างอิงจากหน้าต่างไทม์ไลน์ด้านล่าง เรามาดูปุ่มควบคุมของหน้าต่างมอนิเตอร์กันนะครับ สังเกตว่าก็จะเป็นปุ่มใช้งานทั่วๆไป แต่จะมีปุ่มที่น่าสนใจอยู่นะครับ นั่นก็คือปุ่ม go to previous edit point จะย้อนกลับไปจุดก่อนหน้าที่มีการตัดต่อนะครับ go to next edit point ก็จะไปที่จุดถัดไปที่มีการตัดต่อ เมื่อเราทำการเลือกคลิปแล้วคลิกไปที่ go to next edit point ก็จะไปตามจุดถัดมานั่นเอง ก็จะค่อนข้างสะดวกนะครับ ไม่ต้องหารอยต่อของคลิปวิดีโอในแต่ละช่วง ก็สามารถใช้ปุ่มเหล่านี้คลิก next หรือว่า previous กลับไปมาได้เลย ต่อไปก็เป็นชัตเตอร์ในการเลื่อนเพื่อค้นหาภาพบนคลิปวิดีโอนั่นเอง ก็คล้ายๆกับตัวเลื่อนบนไทม์ไลน์นั่นแหละครับ วิธีการใช้งานก็คือให้เราคลิกแล้วก็ลากเท่านั้นเองครับ อีกด้านหนึ่งของหน้าต่างมอนิเตอร์นะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างในการแสดงภาพต้นฉบับ แม้ว่าเรานั้นจะมีการตัดต่อใส่เอฟเฟกต์ต่างๆลงไปนะครับ ภาพต้นฉบับนั้นก็ยังแสดงภาพแบบเดิมอยู่นะครับ แตกต่างกับภาพที่อยู่ทางด้านขวามือ ซึ่งแสดงผลลัพธ์ออกมาให้เราดูครับ ให้เราลากคลิปที่หน้าต่างโปรเจกต์มาวางไว้ที่หน้าต่างทางด้านซ้ายมือครับ แล้วเราก็สามารถเลื่อนชัตเตอร์หรือว่าเลื่อนเวลาได้แบบเดียวกัน ต่อมาก็เป็นหน้าต่างด้านข้างของไทม์ไลน์นะครับ ส่วนแท็บตรงนี้นั้นก็จะเรียกว่า Media Browse ซึ่งจะใช้ทำการเปิด footage ต่างๆ เพื่อนำเข้ามาในหน้าต่างโปรเจกต์นั่นเอง ต่อไปก็เป็นแท็บ Info ซึ่งใช้แสดงรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับ footage ที่อยู่ในหน้าต่างโปรเจกต์ โดยเราจะคลิกไปที่ footage ในหน้าต่างโปรเจกต์ก็จะแสดงรายละเอียดต่างๆ ออกมาที่หน้าต่าง Info ส่วนที่สำคัญที่สุดต่อมานะครับก็คือหน้าต่างไทม์ไลน์ซึ่งจะใช้ในการตัดต่อวิดีโอ ซึ่งก็จะมีพื้นที่ครอบคลุมตามกรอบสีเหลืองตรงนี้นะครับ มีตัวเลื่อนสำหรับแสดงภาพบนหน้าต่างมอนิเตอร์ ในกรณีที่เรามองไม่เห็นรายละเอียดในไทม์ไลน์เราสามารถที่จะทำการ zoom in และ zoom out ได้นะครับ โดยการเลื่อนตัวเลื่อนด้านล่างตรงนี้ ซึ่งก็จะช่วยให้เราสามารถตัดต่อวิดีโอได้อย่างละเอียดมากยิ่งขึ้น และทำให้เราเห็นภาพรวมของวิดีโอได้ด้วย นอกจากนี้แล้วยังมีส่วนของเครื่องมือต่างๆในไทม์ไลน์ที่จะใช้ในการตัดต่อปรับแต่งวิดีโอ แล้วก็ยังมีส่วนของการแสดงเสียงด้านบนนี้ด้วยครับ ซึ่งผมจะทำการอธิบายในบทต่อๆไปครับ และสำหรับบทนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ